บทที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอะระหันเตหิ
หันเตหิ
ทัสสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตา
สันนิปติตา
โหนติ ภะคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อะทะโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อะยังโขภะคะวาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอะระหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปตตาโหนติ ภะคะวันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิ เยนะภะคะวา เตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภะคะวะโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อะทะโขตาเทวตาเสยถาปิ นามะภะระวาปุริโสสัมมัน
ชิตัง
สัมมินชิตังวาปาหังปะ ปะสาเรยะปะสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตราหิตา ภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุ อะทะโขตาเทวตาภะคะวันตัง อภิวาเทเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปะวะนะสมิง เทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติ อะทะโขอปราเทวตาภะคะวันโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทาหังสูง จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิขะเหตวาอินทริยานิรขันติ ปันทิตาติ อะทะโขอปะราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปริคัง อินทคีลังโอหัจจมเนชาเตจรันติ สุทธาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอะทะโขอปะราเทวตาภะคะวะโตสันติเก อิมังคาทังอาภาสิ เยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนเต ขมิสันติ อปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหัง เทวกายา เทวกายัง ปริปูเรสันติติ อะทะโขภะคะวาภิกขูอาเมนอามันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสสุ โลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเตภิกขเวอะเหสุงอติตมัทธานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานัง เอตปารามาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเสยยถาปิไมหัง
เอตะระหิ
เอตระหิ เยปิเตภิกขเวภาวิสันติ
อะนาคะ
อนาคตมัทธานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปาระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภาวิสันติ เสยยถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขาอาจิคิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิกิตกิตยิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาถะ สาธุกังมนสิกโรถะภาสิสามิติ เอวัมพันเตติ โขเตภิกขูภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิ ยัตถภูมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรัง ปะหิตตาสมาหะสมาหิตา ปุถุสีหาวสัลลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตามานาสาสุทธาวิปัสสนมนาวิรา ภิโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิลาวัฏเวตะโต อามันตยิสัทธาสาวเกสาสเน ระเตเทวกายาอาภิกันตา
เตวิชานาถะ
เตวิชานาถะภิกขโวเตจะอาตปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง
พุทธัสสะสาสนัง เต
เตสัมปาตุระหุ ญาณังอมนุสานะทัสนังอเปเกสตมัทธขุง
สตมัทธขุง
สหัสสัง
สหัสสัง
อัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุดาอหุงตัญจะสพัง อภิญญายะ วะวะขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเยวังโห เยโวหัง อิตายิสามิคิราหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยะขาภุมมาก
กาปิ
กามะ
กาปิละวัฏวา
กาปิละวัฏวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วันนาวันโตยะสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายะขานานาตาวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วันนาวันโตยะสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายะขานานาตาวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วันนะวันโตยะสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจส
ตายะขา
ปัญจสตายะขา นานาตาวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วันนาวันโตยะสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาขหิโก เวปุลสะ นิเวสนังพยโยนังสัตตสหัสสัง
สตสหัสสัง
ยะขานังปายิรุปาสติ กุมพิโรราชาคหิโก โสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาตะทะตะรัตโถปัสสาสติ คันธพานังอาธิปติ มหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหพรา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขีนันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามา
อินทนามา
มหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วันนะวันโตยะสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอาธิปติ มหาราชายาสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามา
อินทนามา
มหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วันนะวันโตยะสัสสิโน โมทามานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปปสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหาภารา อิทธิมันโต ชุติมันโต วันนะวันโตยะสัสสิโน โมทามานา
โมทามานา
อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุระปุริมทีสังทาตารโถทักขิเนนะ วิรุณหโกปัจฉิเมนะ วิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัทธรมานาอัฏฐังสุวะเนกาปิลาวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทามายากุเทนทุเวเทนทุวิทูจะวิทุ โตสหะจันทโนกามเสโถจะกินนุ
คันทุ
จะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริ จิตตเสโนจะคันทโพนโมรา
ชา
นโรราชาชโนสโภอาคูปัญจสิโข เจวติมพรูสุริยวชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทพาสหราชุ
ราชุ
พิโมทะมานาอภิกาตุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาราสหตชกา กัมพาลสตาราอาคูปายาคาสห ยาติพิยามุนาทัตตรัฐาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวโน มหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู
วิสุทธจักขู
เวหาสยาเตวนามัชฌปปัตตา
วนามัชฌะปตา
จิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานะมาสีสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิ อุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเต อิทิมันโตยะสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปะ
เวปะ
จิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภาริปุตตานังสัพเพเวโรจนามากา สันไนยะสันไนหิตวา ปะลิงเสนังลาหุพะธามุปาคามุงสมโยธานิภัททันเตภิกขุนางสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโช วายาตถาขมุงวรุณาวารุณา เทวาโสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคู ปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคู ปุรคิตานัคขตานิปุรคิตวาอาคูมันทาภาราหกา
มันทาพลาหกา
วาสุนังวาสโวเสโถสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหคูเทวาชาลมัคขิสวา
ลิวะ
ชาลมัคขิสิขาริวะ อริธากาจะโรชาจะอุมาปุพะนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุ
ตา
จะอัจจุตา จะอเนชกา สุเรยรุจิรา อาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเป นานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ขิทาปทุสิกา อาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิ
จะโลหิต
ตวาสิโน ปารัคคามหาปารัคคา อาคูเทวายะสัสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพ มานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสัสสิโน โมทามานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกา
สุกา
กรุหาอรุณาอาคู เวคานาสาสหโอทาตะไคยหา ปาโมขาอาคูเทวา วิจักขณาสทามตา
สทามตา
หาราคชามิสกาจะยะสิ
สัสสิโน
จะยะสัสสิโน ทะนะยังอาคาปชุโนโยทิสา อภิวัสสติทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพ นานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสัสสิโน โมทามานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจะยะสัสสิโน ลัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโน อาคูอาถาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพ นานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสัสสิโน โมทามานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโน นามันวะนามันนะวะเยนะ อาคันฉุงเยจันเย สัพพิสาสหปวุทชาติมคีรังโอคาตินามนาสวังทักเขโมขตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปารมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารสนังกุมารโรติโสจะโปจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมะกายโยยะสสิโนทะเสถะอิสราอาคูปัจเจปัจเจกะ
ปัจเจกะ
วสวัตติโน
วสวัตติโน
เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมารสเนมารเสนา อภิกามิปัสสะกันนะหัสสะมันทิยังเอถะคันนะหะทะพันธะทะ ลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปาริวาเรถะมาโวมุญจิถะโกจินังอิตัง
ตัทะ
อิติตัทะ มหาเสโนกันนะหะเสนังอเปสยิปานาปานินา ตระมาหจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคทานะจันโตสวิชุโกตตา
โส
ตถาโส
ปัจ
ปัจจุทาวติ
ทาวติ
สังกุโธ
อะสยังวเส
อะสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิ สัทธาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโรมัมปิ อินชยุงสัพเพวิช วิชิตสังคามาพยาติตายาสัสสิโนโมทันติ สหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ